สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูหญิงนะคะก็จะพาทำปริซึมรูปสามเหลี่ยมใส่อุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในการทำเลยนะคะ สำหรับอุปกรณ์นะคะก็จะมีกระดาษลังนะคะ เป็นลังอะไรก็ได้นะคะ ที่เราจะนำมาใช้นะคะ มีไม้บรรทัด ดินสอ วงเวียน คัตเตอร์ เชือกล่ม แล้วก็มีที่เจาะกระดาษนะคะ วิธีการทำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะ วิธีการทำอันดับแรกนะคะ เราก็จะวัดจากซ้ายนะคะมาขวานะคะ ห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะวัดด้านบนและด้านล่างนะคะ เพื่อให้มีขนาดเท่ากันนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะวัดช่องละ ห้าเซนติเมตรนะคะ วัดทางซ้ายและก็ด้านขวานะคะ วัดช่องละ ห้าเซนติเมตรค่ะ หลังจากที่วัดเสร็จนะคะ เราก็จะขีดเส้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะวัดจากซ้ายมาขวานะคะ ยี่สิบเซนติเมตรค่ะ และเราก็จะขีดเส้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้วงเวียนนะคะ ที่มีความยาว ห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะนำไปขีดนะคะ ตรงกลางนะคะ ที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมตรงกลางนะคะ เพื่อให้เกิดจุดตัดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเห็นนะคะ เป็นจุดตัดนะคะ สังเกตนะคะ ที่คุณครูขีดไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้ไม้บรรทัดนะคะ มาขีดนะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เราจะขีดทั้งสองข้างเลยนะคะ หลังจากที่เราขีดเส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นขั้นตอนการตัดตามรูปนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดเลยค่ะหลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ปลายกรรไกรนะคะ กดตามรอยเส้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ตาไก่นะคะ เจาะรูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเจาะรูกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเจาะรูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้เชือกล่มนะคะมาร้อยนะคะ ตามรูนะคะ เดี๋ยวเราไปร้อยเชือกกันเลยค่ะ หลังจากที่เราร้อยเชือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ รูปที่ได้นะคะก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ สามรูปนะคะ แล้วก็รูปสามเหลี่ยมนะคะ สองรูปนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็นำอุปกรณ์การเรียนของเรานะคะมาใส่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ